สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฟิล์ม รัฐภูมิ ป้องคนบันเทิงถามนายกคนดีนี่อะไรกันจะจับดาราที่ออกมา call out อดีตนักร้องคนดังฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ที่ตอนนี้ผันตัวลงสนามการเมืองได้โพสต์ข้อความถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงเรื่องที่นายสนธิยายื่นตำรวจตรวจสอบพฤติกรรม ยี่สิบ ดารา call out ผ่านทาง ไอ จี มีข้อความว่าอยู่ๆจะมาจับคนบันเทิงฝากครับนายกคนดีที่ปล่อยคนตายกลางถนนนายกคนดีงอนพรรคร่วมแต่ไม่มีแผนช่วยผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงนายกคนดีที่ปล่อยให้เอกชนขายวัคซีนคุณภาพแต่ไม่เอามาแจกฟรีให้ทั่วถึงนายกคนดีที่ไม่มีมาตรการวัดว่าความดีคืออะไรแต่แน่นอนครับตอนนี้เราต้องการคนเก่งและฉลาดนายกคนดีรู้ไหมครับว่าตอนนี้คนในรัฐบาลยื่นขอตำรวจให้ตรวจสอบและตักเตือนคนบันเทิงที่ออกมาขอเอาอีกนี่มันอะไรครับคนในวงการบันเทิงพวกเรามาจากประชาชนมาจากการสนับสนุนของประชาชนหลายคนทนเห็นคนนอนตายคาบ้านคนร้องขอเตียงไม่ได้จนต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผมเห็นคนในวงการบันเทิงมากมายตอนนี้เดินเข้าชุมชนเพื่อแจกจ่ายอาหารบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องพวกเขารวมกลุ่มกันช่วยประชาชนได้เท่าที่กำลังที่พวกเขาจะทำไหวแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นท่านนายกลงมาทำแบบนี้เลยผมได้เห็นพี่น้องในวงการบันเทิงที่เคยออกไปสนับสนุนท่านเคยออกไปเป่านกหวีดวันนี้พวกเขาต้องออกมาขอโทษสังคมท่านได้กลายเป็นตราบาปในใจพวกเขาไปแล้วไม่ใช่พระเอกเหมือนที่เขาเคยรู้จักวันนี้คนกลุ่มนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของท่านแทนที่ท่านจะรับฟังพวกเขาท่านก็กลับให้คนในรัฐบาลไปไล่จี้ดำเนินคดีพวกเขาอีกสิ่งที่พวกเขาพูดก็มาจากพี่น้องประชาชนทั้งนั้นครับท่านนายกครับท่านเคยได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหมท่านนายกครับถ้าท่านบริหารจัดการโควิดดีจริงๆจะมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านไหมครับพระเอกนางเอกไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในละครครับวันนี้ต้องออกมายืนอยู่ข้างประชาชนเหมือนที่กลุ่มศิลปินดาราทำผมขอส่งกำลังใจให้ทุกคนในวงการบันเทิงที่ได้ออกมายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนและทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขานอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้แล้วยังเป็นการปกป้องและทวงสิทธิ์ให้กับคนไทยทุกคนในฐานะที่เราเป็นบุคคลสาธารณะพวกท่านเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยกันไหมท่านรู้ไหมว่าเสน่ห์ของประชาธิปไตยมันคือการเห็นต่างรับฟังและเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ประเทศและประชาชนไม่ใช่ใครคิดต่างก็ออกมาจับอะไรกันความเป็นไทยหายไปไหนครับท่านรู้ไหมครับเมื่อก่อนผมบอกเพื่อนๆต่างชาติว่าผมเป็นคนไทยมีแต่คนชมและอยากมาเที่ยวแต่ตอนนี้มันถามผมแต่ตอนนี้มันถามผมตลอดว่าประเทศมึงเป็นอะไรกันแค่วัคซีนยังหามาฉีดไม่ได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ